นึก มันเออ
พาไปแกล้งเน่าหน่อยได้ไหม โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่อง JMNP นะคะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าเราใช่ไหม เราเป็นเด็กใหม่ในช่องนี้ แต่เราไม่บอกนะคะว่าเราเป็นใคร ก็วันเนี้ยเราอ่ะมีแผนว่าจะมาแกล้งเจมกับเน่า ซึ่งเป็นน้องชายของเจมนะคะ ชื่อว่าเกมนั่นเอง หลายๆคนอาจจะรู้จัก คือเกมอ่ะเป็นคู่กัดกับเราเว้ย คือเวลาเจอหน้ากันเนี้ยชอบหยิกชอบแกล้งกัน แต่ที่เนี้ยเมื่อวานอ่ะอยู่เฉยแต่ไม่ได้เปิดศึกอะไรนะ แต่เกมมาหยิกเราแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ วันนี้ก็เลยจะมาแกล้งหนักๆเลย แล้วก็อยากมาแกล้งเจมด้วย เพราะว่ามีหลาย ๆ เรื่องอ่ะที่เราโดนเจมแกล้งเหมือนกันนะ วันนี้เราก็จะใช้นี่เลยสเปรย์กลิ่น ตดหรือว่ากลิ่นนั่นเอง ซึ่ง เราจะมาฉีดใส่ไมค์แล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็จะดู react กันนะคะทุกคน เห็นเขาบอกว่าเนี่ยเห็นรีวิว คนรีวิวนะว่ามันแบบมันเหม็นมาก แต่อันนี้ก็ รู้สึกว่า ขนาดนอกกล่องอะยังได้กลิ่นนะ แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบจะเหม็นขนาดไหนอะ เราก็ไม่รู้จะทนได้ หรือเปล่า แต่เราก็จะเก็บอาการนะทุกคน เพื่อคลิปนี้ เราก็จะมาทำกันเลยเนาะ เฮ้ยมือสั่นน่ะ ตื่นเต้นด้วยไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะทุกคน ยังไงก็ขอโทษเจมส์ด้วยนะ ที่เอาไมค์มาเล่น เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ทุกคน ไปทุกคน ตอนนี้สองคนนั้นน่าจะทำอะไรอยู่ แถวหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดู react กันเลยนะ เหม็นจริงทุกคน
สวัสดีครับคุณน้ำคุณมาเรียกผมมาทำไมเนี่ยวันนี้ คุณมีปัญหาอะไรครับ
ไม่วันเนี้ย
ไม่แล้วคุณน่ะคุณโอ้เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องถ่ายเองเลยนะ ไม่ใช่แล้วอะไรแล้วเนี่ย คืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ก็อยาก
อยากเป็นยูทูบเบอร์ว่างั้นเถอะ
ทำคลิป
โอ้โหถ้าเป็นยูทูบเบอร์ช่องผมเนี่ยต้องยกหน้าได้นะ <laughs> ไม่ใช่ เอามาทำอะไรวันเนี้ย
ไม่ก็วันนี้อยากมา
ทำไมมันอ๋อกลิ่นห้องน้ำเหรอกลิ่นอะไร
<laughs> ไม่ใช่ก็มาถ่ายตรงห้องน้ำก็ได้กลิ่นห้องน้ำนะ
ว่าไง
ก็คือว่าวันเนี้ยแบบว่าเราก็แบบ อยู่ด้วยกันมานานแบบว่าเป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่สตูคุณมาใช่ไหมล่ะ
คือผมไม่เคยเปิดเลยนะผมไม่เคยเปิดในช่องไหนเลยนะก็จะมีช่องทาง
ใช่
TikTok ก็คือว่าอันนั้นคือแสดงแบบว่ามีความรักกัน
ใช่
แค่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าเป็นเด็กฝึกงานในช่องผมใช่ไหมแต่ว่าเหม็นจริงนะห้องน้ำเนี่ยมันต้องดูด
ใช่
<laughs> มั้งเนี่ย อะไรวะไงเอาไง
ไม่ <laughs> วันเนี้ยก็จะมาสัมภาษณ์แบบก็แบบว่าจะมาทำคอนเทนต์ไงคือว่าเราอยู่มาด้วยกันเนี่ยยังไม่เคยทำคลิปอะไรด้วยกันใช่ไหมล่ะ
เออ อืม อืม
วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์หน่อยว่าแบบ วันนี้ รู้สึกยังไงบ้างเป็นไง
วันนี้ก็หมายถึงว่ารู้สึกยังไงแบบในวันไหนคือวันนี้คือทำรถ <laughs> ไม่ใช่วันนี้คือทำรถไม่ได้ไปไหนเลยหมายถึงรู้สึกยังไงคือแบบตอนแบบฝึกงานด้วยกันหรืออะไรอย่างนั้น
ฝึกงานด้วยกันน่ะเป็นไงบ้างแบบความรู้สึกที่ผ่านมาแบบว่า
อ๋อฝึกงานด้วยกันก็คือ <laughs> ก็ดีครับ ก็ดีครับ ก็ดีครับแบบว่าเขาก็ช่วยผม ทำหลายๆอย่างคุณขำอะไรเนี่ยคุณมีสมาธิหน่อยสิคุณมีสมาธิในการทำงานหน่อยสิ
แป๊บนึงขอตั้งสติก่อน
แหมออกกล้องครั้งแรกก็ขำไม่รู้เรื่องเลยนะคุณเนี่ยครับผมก็แบบว่ามันก็ถือว่ามีความสุขนะมีความสุขในทุกๆวันในการที่แบบมีคนมาฝึกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยมัน ทำไมมันเหม็นมาจากไมค์วะมันไม่ได้เหม็นมาจากห้องน้ำแล้วเนี่ย
แป๊บ ไม่คุณดูนะเนี่ยฉันก็พูดปกติอะเนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
นะครับมันก็มีความสุขนะครับแต่ว่าเราสนุกสนานทำงานด้วยกันครับผมเขาก็เป็นเบื้องหลังนะครับในการถ่ายรูปถ่ายอะไรสวยๆอย่างนี้ไปเที่ยวเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้นะครับผมนะ
อ่ะอยากถามความรู้สึกว่าแบบว่า คุณรู้สึกว่าฉันแบบโอเคไหมมาทำงานด้วยอะ
<laughs> โอเคมันเหม็นเนี่ยมันเหม็นจากไม้เนี่ยมันไม่ได้เหม็นจากห้องน้ำนะเนี่ยไหนดมสิ
ไม่ อย่าไม่ดูดมไม่ดูนะ
ไหนดม <laughs> ไม่ใช่ต้องให้คนอื่นเขาดมสิ
ไม่เหม็น เอ้าอ่ะคุณพูดต่อดิเดี๋ยวคลิปไม่จบ
มันก็แบบว่ามันก็สนุกดีนะครับผม มันก็แบบว่า <coughs> นึก มัน ว่าไม่ใช่แล้ว อุ้ยเขาเต็มหูเลย ไอ้น้ำเก้งนะเนี่ย เนี่ยโคตรเหม็นน่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือมาเก้งให้มันเหม็นใช่ไหมมันทำไมมันถึงเหม็นขนาดนั้นน่ะ
ไม่คุณ
ไม่คุณอะไรไม่ต้องมาดูดิบดีเลยมันคืออะไร
แป๊บนึงคืออ่ะวันเนี้ยจะพาไปแกล้งไอ้เน่าหน่อยได้ไหม
เด็ก
คุณ มันเหม็นจริงไหมถามหน่อย
เหม็นมันเหม็นแบบ
ไม่ฉันทดสอบก่อนไงว่ามันแบบว่ามันเหม็นจริงใช่ไหม
เหม็นมันติดปากอยู่เนี่ยโอ้ย
คุณมาที่ก่อน
ไม่เอา โอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนข้างนอกมันตกนะครับผมก็เลยให้คุณน้ำเข้ามาสัมภาษณ์คุณเกมในห้องสตูนะครับผมคุณน้ำวันนี้จะมาสัมภาษณ์อะไรฮะ
ก็อยากมาสงบศึกอ่ะเราแบบแกล้งกันมานานใช่ไหมล่ะ
ฝนข้างนอกมันตกแรงมากเลยครับก็
ครับสวัสดีครับ
พูดดังๆหน่อยครับพูดดังๆหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ว่าไงครับ
คือเราอ่ะแบบก็หยิกกันใช่ไหมล่ะ
ครับถ้าคุณมาแกล้งผมก่อน
เอ้าเมื่อวานคุณหยิกฉันก่อนอ่ะ
อันนี้คือมาสัมภาษณ์หรือมาหาเรื่องครับเนี่ย
ไม่ใช่จะมาสงบศึกไงแบบว่าจะมาเป็นมิตรภาพกัน
แล้วให้ผมทำไง
อ่ะ ก็แบบ คุณก็ขอโทษฉันก่อนดิ
ไม่ผมไม่ขอโทษผมไม่ผิด
เอางั้นฉันขอโทษก่อน
ขอโทษครับผมก็ขอโทษเหมือนกันครับ
งั้นฉันขอโทษคุณ แล้วคุณรู้สึกไงแบบแบบถ้าเราเป็นมิตรภาพกันคุณจะโอเคไหม
ก็โอเคครับ โอเคครับผมก็ได้ก็โอเค
แล้วคุณแบบว่าจะหยิกฉันอีกไหม
ถ้าคุณไม่หยิบผมผมก็ไม่หยิบคุณนะครับ
คุณเป็นอะไร
ขำเลยครับเนี่ย
ไม่มีอะไร แบบมีอะไรจะพูดหน่อยไหมแบบความรู้สึกแบบว่าหลังจากที่ฉันมาทำงานที่เนี่ยแบบมาเป็นเด็กฝึกงานอะคุณรู้สึกไง
ก็โอเคก็โอเค
คุณ
ก็โอเค
ดีๆอย่าทำแบบนี้ ไม่คุณพูดต่อดิไม่มีเนี่ยฉันเนี่ยดูไม่มีอะไรเลย
มีอะไรปะเนี่ย เหม็นเลยวะ
ไม่คุณใครไม่ทิ้งขยะแถวนี้หรือเปล่า
เหมือนขี้เห็นขี้แตกป่าวะใครขี้วะ
เอา เดี๋ยวคิดไม่จบ
ว่ามา
อ่ะคุณพูดความรู้สึก
ว่าไงครับ
แบบว่ารู้สึกไงฉันมาทำงานที่เนี่ยอาจจะมีแบบหยิกกันบ้างทะเลาะกันบ้างเนี่ย
ก็ ดีปวดดีปวดดี
คุณนั่งเฉยๆดีแบบนั่งดี
มันเหม็นเหม็นอะไรเนี่ย
ไม่คุณนั่งดีๆดิแบบว่ามันดูแบบ คุณมันบุคลิกภาพมันไม่ได้
ครับผมว่าไงต่อ
คุณอยู่เฉยๆเอาพูด
ครับ
อ้วกอ่ะ เฮ้ยอย่าเลือดเจมันดีเลยนะอย่า อย่า อย่าทำโอ้ย โอ้ย
ฉันไม่เกี่ยว
เฮ้ย เป็นไง
เหม็นชิบหาย
เสื้อโคตรเหม็นนะเสื้อโคตรเหม็นนะ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เอาสามารถต่อปิดคลิปเลย
ไม่เอา โอ้
ไม่เมื่อวานคุณทำอะไรฉันล่ะฉันมาแก้แค้น
แล้วเล่นอย่างนี้ โอ้ไม่ไหวจะอ้วกจะอ้วก เฮ้ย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 อย่าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหม็นน่ะ
เดี๋ยวเจอผมแน่ผมบอกเลยเล่นนี้แหละเจอผมแน่ นี่ด้วยเปล่า
ไม่เกี่ยวกู
อุ้ย นี่ด้วยเปล่าฮะ
ไม่กลัวไม่เกี่ยวกู
ปิดคลิป
เหม็นว่าเหม็นติดมือเลย
ปิดคลิป ปิดคลิปเดี๋ยวนี้
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้ผมเอาคืนอุ้ย
เอาปิดคลิป
ไม่ไหวป่ะ
อ้วกก่อน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับใครไม่ปิดเดี๋ยวกูปิดเองไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ